หนุ่มกรรชัยพูดน่าคิด ปมดราม่าบอลเชิญยิ้ม ไอซ์ณพัชรินทร์ลูกสาวน้าค่อม จากกระแสข่าวดราม่าชาวเน็ตสงสัยถึงความสัมพันธ์ของบอลเชิญยิ้มตลกชื่อดัง และครอบครัวของน้าค่อมชวนชื่น หลังการสูญเสียตลกดังไปอย่างไม่มีวันหวนกลับเพราะโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะสาวไอซ์ณพัชรินทร์ลูกสาวของน้าค่อม ที่ล่าสุดลือกันว่ากด unfollow Instagram ของบอลเชิญยิ้มไปแล้วเรียบร้อย ส่วนฝั่งของบอลก็ตอบเรื่องนี้แบบคลุมเครือ ว่าตนยังรักครอบครัวนี้เสมอ แต่อีกฝั่งตนก็ไม่รู้จริงๆ โดยล่าสุดพิธีกรคนดัง หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย เปิดใจถึงกระแสเรื่องนี้ผ่านทางรายการข่าวใส่ไข่ ระบุว่าในมุมมองส่วนตัวของผมนะ คือผมว่าทางครอบครัวของไอซ์กับแบงค์เขาคงจะมีเหตุและผลของเขา ซึ่งเป็นอะไรที่เขาอาจจะไม่อยากออกมาพูด หรือไม่อยากจะออกมาตอบโต้ หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ผมเชื่อว่าเขาน่าจะมีอะไรในใจบางอย่าง ซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องภายใน ส่วนในมุมของบอลจะพูดยังไงก็เป็นมุมของบอล แต่ในมุมทางฝั่งไอซ์กับแบงค์ ผมเชื่อว่าเขาก็มีความรู้สึก มีสิ่งที่เขาค้างคาใจ หรืออะไรต่างๆนานา แต่คงยังไม่อยากจะพูด คงจะอยากปล่อยให้มันหายไปกับกาลเวลาหรือเปล่า โดยมดดำเผยเพิ่มเติมว่า แต่บอลเขาก็ไม่ได้พูดอะไรนะ เขาก็แค่บอกว่าเขาไม่รู้ว่าไอซ์ unfollow เขา แต่ก็ถามว่าได้คุยกันบ้างไหม เขาก็ยังไม่ได้คุย มีแค่ส่งไลน์ไปหาภรรยาน้าค่อม ถามว่ากินข้าวหรือยังครับ อะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้พูดถึง detail อะไรขนาดนั้น หนุ่มกรรชัยปิดท้ายด้วยว่า เขาก็อาจจะมีเหตุผลที่ของเขาแหละ มีเหตุผลของเขาในครอบครัวของน้าค่อมนะ ครอบครัวของไอ้นะ เขาก็อาจจะมีเหตุผลของเขาแหละ มีเหตุผลของเขาในครอบครัวของน้าค่อม และครอบครัวของน้องไอซ์นะ ทางทีวีพูลก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ